โรงเรียนบ้านสัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 ภูมิใจนำเสนอ ถุงนมแปลงร่าง นักเรียนดื่มนมตอนเช้า เพิ่มพลังงาน เพิ่มความจำ เตรียมพร้อมสำหรับเริ่มวันใหม่ ดื่มนมหมดถุงแล้วนำมาล้างให้สะอาด ตากแดดให้แห้ง เก็บรวบรวมกันไว้ ต่อไปขั้นตอนการแปลงร่าง 1. ตัดถุงนมให้มีขนาด 2 เซนติเมตร 2. พับถุงนม 3. ใช้แม็กเย็บให้ติดกัน 4. นำวัสดุ 2 ชิ้นมาขัดกัน 5. นำวัสดุชิ้นที่ 3 มาสอดทับเส้นแนวนอน 6. นำวัสดุชิ้นที่ 4 มาสอดทับบนเส้นวัสดุแนวตั้ง และสอดกลับเข้าไปในวัสดุชิ้นที่ 1 เพื่อขัดกันให้เป็นตารางสี่เหลี่ยม และดึงปลายแต่ละข้างให้ตึง 7. การต่อชุดข้อต่อ ให้นำวัสดุมาสอดทับและสอดกลับเข้าไปในวัสดุอีกอันเพื่อขัดกันให้เกิดเป็นตารางสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นให้สานต่อไปเช่นนี้เรื่อยๆ จนได้ความยาวและความกว้างตามความต้องการ ฐานกระเป๋า เข้ามุมกระเป๋าให้หักขึ้น เป็นด้านข้างของกระเป๋า ความสูงตามความต้องการ ด้านข้างกระเป๋า ต่อชุดข้อต่อไปเรื่อยๆ เป็นตารางสี่เหลี่ยม จนได้ความยาวและความกว้างตามความต้องการของตัวกระเป๋า เมื่อได้ตัวกระเป๋าแล้ว ใช้เจาะตาไก่ เจาะรูเพื่อทำหูหิ้วกระเป๋า จากนั้นนำตาไก่และสายกระเป๋ามาประกอบเข้ากันเป็นหูหิ้วกระเป๋า จะได้กระเป๋าสารพัดประโยชน์ค่ะ